สวัสดีครับ Mister Tom Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศน้ำลงนะฮะที่บริเวณ สะพานป่าห้องเย็นนะฮะ เห็นบรรยากาศมันวันนี้น้ำลงเยอะเลยนะฮะก็ อยากจะเอาบรรยากาศมาฝากให้ดูกันเนาะ อยากจะให้ดู ตั้งแต่บริเวณ ที่เป็นร้านอาหารนะตรงนี้นะ ปกติถ้าน้ำมันขึ้นมันก็จะเกือบ เกือบเกือบขึ้นไปถึงตรงเสาเนาะจะเห็นลายน้ำอยู่นะ นะฮะ เป็นเสาเก่านะครับ ถ้าน้ำขึ้นก็ไม่เห็นนะบริเวณนี้ ด้านนู้นก็จะมี เรือจอดอยู่นะฮะเป็นเรือประมงเล็กนะ เห็นน้องหมาก็มาวิ่งเล่นกันฮะ เมื่อวานกับ วันนี้ตอนเช้านะฝนตกค่อนข้างหนักเลยนะ สัตหีบนะครับ เดี๋ยวมองเข้าไปด้านในบ้างนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นโรง โรงพยาบาลนะ พยาบาล อาภากรนะครับ ด้านนู้นก็ฐานทัพ ฐานทัพเรือสัตหีบนะ โอ้บรรยากาศแปลกดีครับ ผมไม่เคยลงมาเดินเลยนะ พอดีวันนี้โอ้โหเหมาะจริงๆครับมาทำธุระ ผ่านมาพอดีก็เลย เก็บภาพไปสักหน่อยนะ บันทึกไว้ด้วยครับว่า น้ำเวลาน้ำลงมันเป็นยังไงเนาะ สะพานนี้ก็จะเห็นว่าเป็นสะพานใหม่ที่สร้างค่อมสะพานเก่านะครับก็จะเห็นเป็นโครงของสะพานเก่าอยู่นะ ที่สร้างค่อมไว้นะครับเพราะว่าอันเก่านี่ก็ค่อนข้างจะทรุดโทรมมากแล้วนะ ผมเคยถ่ายไว้แล้วครั้งหนึ่งแหละตอนที่มาเดินสะพานเก่านะฮะตอนนั้นความจริงเขาก็ไม่อยากจะให้มาเดินนะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างจะอันตรายละ นี่สะพานใหม่ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับโห มาไกลพอสมควรเลยนะ บรรยากาศก็สวยงามครับ เห็นแล้วสบายตานะสำหรับ ทะเลนะ แต่หลายท่านอาจจะไม่ชอบทะเลนะ ผมก็เคยถามอยู่บางคนก็จะชอบเป็นแบบน้ำตกมากกว่านะ ทะเลบางที เขามาก็บอกว่ามันร้อนบ้าง มัน มันเหนียวตัวบ้างอะไรเงี้ยนะ ที่เขาว่านะครับ มี เรือนะครับ ตรงนี้ เขาคงเอาไว้พาย ไปที่เรือประมงเล็กอะนะ นี่เหมือนเป็นสาหร่ายตรงนี้นะฮะ นะเป็นสาหร่ายนะ ชมบรรยากาศกันครับ ก็วันนี้คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนำภาพสวยๆมาฝากกันนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ